สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาจะเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆค่ะวันนี้น้องฝนมีรถเข้ามาใหม่นะคะ ใครที่กำลังมองหารถสายลุยนะคะ เข้าไร่เข้าสวนนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วค่ะ Isuzu D-Max นะคะ ตอนเดียว โฟร์วิล คันนี้เลยนะคะ ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ไม่แค่ สองหมื่น เท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะน้องเป็นตัวรถสีบรอนซ์สีเทาของเรานั่นเองนะคะ สภาพตัวรถสวยนะคะ รับประกันนะคะ เครื่องยนต์และเกียร์นะคะ รับประกันโครงสร้างหลักว่ารถที่ร้านไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันเลยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถจองออกรถกับน้องฝนเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะขับฟรีไปเลยนะคะ เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดศูนย์เก้า เท่านั้น ก่อนออกรถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ และตรวจเช็คให้มากกว่า สามสิบ รายการเลยนะคะ คันนี้นะคะ น้องนะคะ Isuzu D-Max Spark สามจุดศูนย์ เอส คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ไม่ สองหมื่น ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวตามน้องเดี๋ยวตามน้องฝนมาชมรายละเอียดตัวรถกันดีกว่านะคะพี่ๆคะนี่เลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะ สัญลักษณ์นะคะ Isuzu อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้เป็นโฉมหน้าพิษโลกนะคะ ดวงไฟไม่มีคราบเหลืองใสกิ้งใสสะอาดเลยนะคะแต่ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะคะอ่ะพี่ๆคนไหนที่แบบว่าเอออยากเอารถไปใส่ในส่วนของไฟตัดหมอกก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะพี่ๆคะ ใส่ซุ้มโป่งล้อใส่ของตกแต่งให้นะคะ มูลค่ามากกว่า ห้าหมื่น บาทเลยนะคะ นี่ซุ้มโป่งล้อก็ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นล้อแม็กแต่งให้เรียบร้อยเลยนะคะ สวยเดิมโรงงานนะคะ มีมีเม็ดทับทิมให้เรียบร้อยมี Spark สามจุดศูนย์ นะคะ มาค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของโครงสร้างของตัวรถอ่ะนี่ใส่คิ้วให้เรียบร้อยบันไดข้างก็ใส่ใหม่ให้นะคะพี่ๆค่ะคันนี้สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะน้ำฝนขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์ตให้พี่ๆดูนะคะ <laughs> แกะยากมากไหมอ่านี่เลยนะคะพี่ๆค่ะเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ รับประกันนะคะ รถของเราไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานแท้นะคะพี่ๆค่ะก่อนออกรถก็มีช่างตรวจเช็คให้มากกว่า สามสิบ จุดเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครบหมดเลยนะคะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะคะพี่ๆขานี่ให้ดูตัวน็อตนิดนึงค่ะ ตัวน็อตก็คงสภาพสวยเดิมนะคะพี่ๆขาไม่มีการเปลี่ยนแผงประตูมาอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของภายในเบาะก็เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเบาะเดิมโรงงานเบาะเดิมป้ายแดงนะคะพี่ๆขานี่เลยสภาพเบาะก็ยังสวยนะคะคอนโดนด้านหน้าก็ยังสภาพสวยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ สภาพสวยเดิมแท้แน่นอนค่ะพี่ๆขาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันดีกว่านะคะ อ่าด้านหลังตรงนี้ก็ใส่ซุ้มโป่งล้อให้ครบเลยนะคะยางก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะอ่านี่เลยค่ะ สี่คูณสี่ diff lock นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะโตโยต้าอีซูซุนะคะคันนี้นะคะก็ใส่กันชนหลังมาให้นะคะสภาพก็สวยนะคะไฟไม่มีคราบเหลืองใสกิ้งใสสะอาดเลยนะคะอ่าตรงนี้ก็จะมีไฟขึ้นให้ด้วยนะคะพี่พี่คะแม็กไลเนอร์ก็พร้อมใช้งานนะคะสภาพไม่มีริ้วไม่มีรอยนะคะก็ใช้งานได้ปกตินะจ๊ะนี่เลยนะคะพี่พี่ขาสวยมากๆนะคะคันนี้เนาะใครที่สนใจนะคะจองออกรถกับน้องฝนเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในนะคะในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ นี่เลยอ่ะเดี๋ยวแกะเม็ดอาร์ตให้ดูนะคะ นี่เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะรับประกันรถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานแท้แน่นอนค่ะพี่ๆจ๋าอ่า ให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูภายในสักนิดนึงค่ะน้องเฟิร์นคันนี้นะคะไม่แค่ สองหมื่น เท่านั้นนะคะอ่ะให้ดูกันเลย โอ้เพลงดังฟังชัด อ่ะไม่แค่ สองหมื่น เท่านั้นไม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเสียงเพลงดังฟังชัดนะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะหก speed นะคะพี่ๆอ่าให้เห็นกันเลยนะคะรถไม่มีการตกแต่งอะไรนะคะสภาพสวยเดิมโรงงานนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านบนนะคะอ่ะ นี่ เขาเรียกอะไรนะตรงนี้ม่านบังตานะคะก็ยังไม่แกะเลยนะคะสภาพยังคงสภาพสวยเดิมนะคะกระจกก็ยังสภาพสวยนะคะนี่เพดานไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะน้องฝนนี่ให้ดูกันเลยนะคะพี่ๆขาอุปกรณ์อะไหล่แม่แรงก็มีมาให้นะคะนี่ด้านล่าง มีมีมาให้ครบนะคะอ่ะนี่ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ เห็นไหมเอ่ยอ่า มีมาให้ครบเลยนะจ๊ะพี่ๆอ่ะสติกเกอร์อะไรก็ยังอยู่ครบนะคะนี่ค่ะ สติกเกอร์นี่เลยก็ยังอยู่ครบนะคะตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะอ่า ยังอยู่ครบนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ อ่ะน้องเฟิร์นนี่เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึง อ่าตรงนี้นะคะพี่ๆขาที่แผงประตูนะคะ แอล อาร์ ก็คือปรับกระจกนะคะปรับกระจกทั้งสองฝั่งเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะเอ่อล็อกกระจกนะคะล็อกตรงนี้อ่าตรงนี้เลยนะคะนี่แล้วก็ตรงนี้ล็อกปลดล็อกนะคะใช้งานได้ปกตินะคะอันนี้เป็นออโต้ฝั่งคนขับนะคะอันนี้ไม่ได้ออโต้ manual นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อ อ่า โอ้ย เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆขาสำหรับห้องเครื่องนะคะ สภาพใสกิ้งใสสะอาดเลยนะคะทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆขาห้องเครื่องนะคะมา นี่ สำหรับเจ้าห้องเครื่องนี้ Isuzu นะคะ ดี ดี ไอ นะคะนี่ Duo นั่นเองนะคะนี่ตรงนี้เลยนะคะคันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ เครื่องเดิมโรงงานเครื่องเดิมป้ายแดงไม่มีการทำเครื่องไม่มีการยกเครื่องมานะคะ จุดแต้มสีเดิมโรงงานนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ สังเกตได้ง่ายๆเลยก็คือนี่เห็นจุดแต้มสีสีฟ้าสีเหลืองสีส้มนะคะ สังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะพี่ๆค่ะตรงนี้เลยนะคะ ว่าคันไหนถ้าสมมติว่าเปลี่ยนตรงไหนมาหรือว่ายกเครื่องมานะคะ จุดแต้มสีก็จะหายไปทันทีเลยนะคะก่อนออกรถนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ แบตเตอรี่ก็ต้องเช็คให้ครบหมดเลยนะคะ นี่แผ่นอาร์ตแผ่นมอกอะไรก็ยังคงสภาพสวย แผ่นเพจก็ยังคงสภาพสวยนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ตัวนงนะคะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ในส่วนของแก้มด้านขวานะคะอ่ะแค่ตรงนี้เลย นี่ตัวน็อตสภาพโอเคนะคะ แก้มด้านขวาสภาพไม่มีการชนขวามาอย่างแน่นอนนะคะนี่คานด้านหน้าก็สภาพสวยไม่มีการชนหน้ามาอย่างแน่นอนนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะพี่พี่คะสวยเดิมนะจ๊ะ คานด้านซ้ายก็ยังคงสภาพสวยนะคะ ไม่มีการชนมาอย่างแน่นอนนี่เลยนะคะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานนะคะ ให้ดูกันชัดๆให้เห็นกันเต็มตาเลยนะคะพี่พี่ขา สภาพสวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ฝากระโปรงด้านบนบ้างนะคะ นี่ ยังเห็นรอยเล็บไหมอ่ายังเห็นรอยเล็บแปลว่ายังคงสภาพเดิมนะคะฝากระโปรงเดิมนะคะ ตัวน็อตก็สภาพสวยงามนะคะ เม็ดอาร์ตก็สภาพสวยงามนะคะ ในส่วนของแผ่นกันความร้อนนะคะ ก็สภาพสวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยฉีกขวดเลยนะคะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็ยังคงสภาพสวยงามนะคะ เม็ดอาร์ตก็ยังคงสภาพสวยงามนะคะพี่ๆขา นี่เลยให้เห็นกันแบบชัดๆเลยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องโดยรวมนะคะน้ำฝนให้เลยนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราทำความสะอาดเรียบร้อยให้นะคะ แล้วก็ล้างห้องเครื่องให้ครบหมดทุกอย่างเลยนะคะ ช่วงล่างอะไรก็ทำให้นะคะ ทุกอย่างเลยนะคะอ่ะ ใครที่สนใจนะคะ หรืออยากได้ในส่วนของตอนเดียวโฟวินนะคะ เข้าไร่เข้าสวนนะคะ ก็สามารถสอบถามน้ำฝนมาได้เลยนะคะ ร้านนะคะน้ำฝนมีทั้งหมด สาม สาขาค่ะสำนักงานใหญ่นะคะ อยู่กรุงเทพนะคะ มีนบุรีหนองจอก แล้วก็อยู่ภาคใต้ สอง สาขาค่ะ ภาคใต้อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่น้ำฝนยืนอยู่ตรงนี้ก็อยู่ที่สี่แยกตาปานอยู่ในเมืองเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ทางไปสนามบินนะคะ เยื้องๆกับปอตาปีเก่านะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากจะออกรถสักคันกับน้องฝนนะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า สำหรับเดือนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นเด็ดนะคะ จองออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดศูนย์เก้า เท่านั้นนะคะ ก่อนออกรถนะคะ มีช่างตรวจเช็คให้มากกว่า สามสิบ จุดเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ แล้วก็มีบัตร เอส อาร์ ที Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ ใครที่สนใจนะคะน้ำฝนขออนุญาตฝากเบอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า สามารถโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่หลับไม่นอนนะคะ ถ้าสมมติว่ายังไม่นอนก็รับสายตลอดเลยนะคะ สนใจก็สามารถ walk in กันเข้ามาดูรถได้นะคะ วันนี้นะคะน้ำฝนก็ขออนุญาตฝากคันนี้ไว้นิดนึงนะคะ Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ เอส คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น สนใจก็ติดต่อมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้น้ำฝนขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย